สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ xshot เกมเดิมเลยนะครับ คลิปนี้ผมมารีวิวโปรโมชั่นสะสมภายในเกมนะครับ โปรโมชั่นล่าสุดเลยนะ ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 699 บาทก่อนเลยนะครับ จะได้เป็นปีกถาวรครับ ต่อมา 1,299 บาท จะได้เป็นชุดเซ็ตถาวรนะครับ 3,299 จะได้เป็น effect card นะครับ ได้แค่ 60 วันเท่านั้น แล้วก็ที่เหลือก็จะอยู่ในกล่องสุ่ม 500 นะครับ กล่องหลังโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ ก็จะมี skin ปืนและ skin มีด Zhenguan นะครับ แล้วก็มีมีดตัวใหม่นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปืน 8.5 ดาว มีด 8 ดาวนะครับ แล้วก็มีดตัวนี้อีกนะครับ เป็นมีด 8 ดาวเหมือนกัน เดี๋ยวเราดูคุณสมบัติปืน 8.5 ดาวกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่วางขายใน item mall ตายแล้วปืนไม่ตก ทะลุคนไม่ทะลุกำแพง ปรากฏกายอย่างสมเกียรติ ไอคอนค่าพิเศษ skill ทั่วไปก็คือโอกาสยิงครั้งละ 2 หรือ 3 นัด skill ในโหมด PVE มีโอกาสยิงมีอะไรเนี่ย มีสไลด์เวทมนต์เหรอวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยิงมีสไลด์ <laughs> ไอ้เหี้ยคืออะไรวะ มีโอกาสยิงเวทมนต์นะครับ สร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูโดยรอบในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ศัตรูที่ได้รับผลกระทบจะระเบิดอีกครั้ง แล้วก็สร้างความเสียหายอย่างมาก แม็กกระสุนสำรองไม่จำกัด แล้วก็วิถีกระสุนมั่นคงก็คือไม่มีแรงดีดนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นมีดนะครับ คลิกซ้ายโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้งนะครับ ก็คือฟัน 2 จังหวะ แล้วก็คลิกขวาชาร์จพลังเต็มหลอดแล้วเรียก missile ได้นะครับ 1 นัด เชี่ย missile เลยวะ แล้วก็เมื่อใส่ครบ 2 อย่างนี้ก็คือทั้งปืนทั้งมีดนะครับ ก็จะมี skill เพิ่มเติมนะครับ เป็นเอฟเฟกต์เสริมนะ ก็คือในโหมด PVE จะเรียก missile เวทมนต์นะครับอ้อมมันคือ missile นี่หว่า ก็คือ จะได้รับการฟื้นฟู HP นะครับ ไปพร้อมกันก็แค่นั้นเองนะครับ โอเค ผมค่อนข้างที่จะงงกับคุณสมบัตินะครับ แล้วก็มีดตัวนี้นะครับ เป็นมีด 8 ดาวนะครับ ก็เป็นมีดกระบองนี่แหละนะครับ ผมไปลองมาแล้ว ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับ ส่วนชุดเซตนะครับก็จะ EXP บวก 120 ทุกโหมด HP บวก 1 การ์ดการระเบิดเลเวล 3 วิ่งบวก 5 เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้นบวก 10 ส่วนปีกนะครับก็วิ่ง 5 เกาะเวล 3 ปีกกระสุนไวขึ้น สลับปืนไวขึ้น ตกจากที่สูงไม่เจ็บนะครับ แล้วเมื่อใส่ครบ 5 ชิ้นก็จะได้เอฟเฟกต์เสริมนะครับ ก็คือ PVP Final Damage -1 แล้วก็ Max HP บวก 1 นะครับผม ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นรอบนี้ไฮไลท์แม่งมีแค่ skin ปืน Zhenguan เท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็มีดแค่นั้นเลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวจัดด่าน DA ก่อนเลย มากดคนเดียวด้วย เดี๋ยวทำการ bug ระเบิดเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคเข้า cutscene ก็น่าจะ bug เสร็จพอดีแหละ มาลองดูนี่มีดนะครับ แล้วก็นี่คือปืน โอเค skin ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เหมือน skin แบบปืนฮาโลวีนยังไงก็ไม่รู้นะครับ ยิงแล้วมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วย เหมือนในนี่เลย เหมือนปืนพวก Rainbow Day Energy Burst นะครับ ประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะก็มาดูมันพร้อมกันเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองนะปืนนี้ ก็ยิงไม่มีแรงดีดโอเคกระสุนให้มาเยอะมาก กระสุนคือให้มาเยอะจริงนะครับ โอเค อันนี้คือมีดเหมือนจะชาร์จไวกว่าเดิมปะ อ๋อยิง missile ก็คือไอแบบนี้นี่เองโอเค ไป let's go ครับถ้าไปยิงมัมมี่น่าจะแรงนะปืนเนี้ย เดี๋ยวลอง ใช้กับมอนก่อนว่าจะเป็นยังไง ประมาณนี้เลย ใช้กับมอนประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวรอไอ้พวกตัวใหญ่ๆก่อนพวกปลาฉลามพวกหอยอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึง เดี๋ยวเอาปืนยิงปลาก่อน นี่ไงนี่ไงมาแล้ว หอยยักษ์ยิงแม่งไปเลยครับ โอ้โหเลือดลดไวอยู่เนี่ย ติดคิด้วยติดระเบิดให้ผมด้วย ผมลืมเอาไอ้นี่มาว่ะมีดหมุนกับมีดพิษมาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ส่วนนี่ก็คือ ไม้กระบอง นะครับ เป็นไม้กระบองที่ได้รับการอัปเกรดมานะครับคุ้นๆเหมือนไม้กระบองเมื่อ10 ปีที่แล้วเลยนะครับประมาณนั้น โอเคยิงไปเลย อันนี้ยิงทะลุนะครับ ยิงทะลุอะไรวะ ยิงทะลุตัวคนเนาะแต่ไม่ทะลุกำแพง ใช้ได้นะไม่แย่โคตรแรง ยิงไปเลยครับผม ตีคุณภาพบอกเลย <laughs> จบไวแน่นอนมั้งนะ ไป ลุยต่อ ไปตามทางเลย ปึ๊บปีนไป เอ้ายังไม่ได้หรอ ไวๆไวๆดีนะบั๊กระเบิดไอ้นี่มา JD มา ขึ้นไป ปึ๊บค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ไปเลยครับ อันนี้ผมใส่ชุดเซ็ตกระปีกอยู่นะ เปลี่ยนกระสุนไวขึ้นแล้วก็สลับปืนไวขึ้นด้วยนะครับเห็นไหม แล้วพอยิงก็เปลี่ยนกระสุนไวโอเคก็ตรงตามที่มันบอกกันแหละ cutscene ครับผมมา อันนี้คือแบบว่าง่ายๆเลย เดี๋ยวยิงเสร็จเดี๋ยวแจกปืนแจกมีดด้วยเพราะว่า ไอ้บอสตัวต่อไปเดี๋ยวต้องไอ้นี่เอาบัคข้ามด่านนะครับ ยิงไปเลย อย่าตายห่าก็พอละปาระเบิดไป ปึ๊บยิงต่อ แรงมากครับปืนนี้แรงชิบหาย ยิงไปเลยอีกตัวหนึ่งไม่มีใครยิงเลยเหรอยิงแต่ไอ้ตัวนี้กัน ยิงแม่งไปเลย เฮ้ยเพื่อนปาระเบิดน้ำแข็งให้สวยเด็กอย่างงี้โอเคตายหายไปแล้วตัวหนึ่ง เหลือไอ้ตัวนี้สินะนางเงือก ยิงแม่งไปเลยโอเค คราวนี้แหละมันจะรวมร่างเข้าด้วยกัน ฟิวชั่นกันแล้วเว้ย มาดิ จบอย่างง่ายยิ่งแบบว่าคนเยอะๆเนี่ยง่ายเลย อ่ะเฮ้ยเพื่อนบักระเบิดน้ำแข็งให้แล้วยิงไปเลยครับผม damage เข้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่แรง แรงเพราะว่ามีคนช่วยเยอะเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยหลบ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 ไม่ทันครับหลบไม่ทัน เราแยกร่างแล้วชิบหายแล้วตัวไหนมีมงกุฎ เฮ้ยมีคนมีมีดพิษสวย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  ต้องงี้ดิ จะผ่านไปกี่โปรโมชั่นชุบเลือดผมมันก็มีเท่าเดิมอ่ะ แม่งไม่ได้เยอะเลย ไป เอาปืนไปเอาปืนไปแจกปืนแจกปืน แจกปืนแจกปืน เอาปืนไปเลยครับผม ไปคนละก็บอกเลย เก็บเก็บแล้วอย่าทำหายล่ะ แล้วก็เอาปืนพิษมา ปืนพิษเอาไว้ข้ามด่าน โอเค ไปแล้วจ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนเหวี่ยง โดนเหวี่ยงทำไงฆ่าตัวตายดีกว่า น่าจะไวกว่า ไปไปครับไป let's go ครับ กระโดดข้ามได้ไหมตรงนี้เอาข้ามได้นี่กว่า ไป ลุยกันเลย บอสตัวต่อไปของเรา ปึ๊บมา ไอพวกปืนโปรโมชั่นใหม่ๆมันต้องลองกับด่าน DA เว้ย ผมว่า work สุดแล้ว คนมันชอบลงด่าน DA กัน ผมก็ไม่รู้ทำไม สงสัยหาระเบิดถาวรกัน ไปคลิกขวาครับ ยิงพิษขึ้นไปเลย เราจะข้ามไปบอสด่านสุดท้ายกัน ยิงอีกนัดนึง โอเค ตาย แล้วก็เอาปืนกูคืนมา yeah นี่แหละของจริง ที่จริงใน Time Space ไม่ใช่ดิไบสโตอ่ะมันมีระเบิดตัวนี้ด้วยนะ ระเบิดแฟตแล้วก็ระเบิดอีกอันหนึ่ง ผมขอลองระเบิดดิ อ้าวไม่ใช่แฟตนี่หว่า มันเป็น shock bomb เขินเลย เป็น shock bomb นี่หว่านะครับ โอเค มันคือ shock bomb อันใหม่นั่นแหละ นะครับ แล้วก็จะเป็นระเบิดที่มันเหมือนระเบิด Mercury แต่เปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับ คลิกซ้ายปาได้ คลิกขวาปาได้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละ โอเค ผมก็จะทำการ บักระเบิด JD นะครับผม ยิงเข้าไปเลย ยิงเข้าไป เอ้ย ผมฮิวเลือดให้กับตัวเองด้วยว่ะ เป็นเพราะเอฟเฟกต์หรือเปล่าวะเนี่ย เอฟเฟกต์ใส่ไอ้ปืนมีดคู่กัน น่าจะใช่ละมั้ง ยิงเข้าไปเลยครับ โคตรแรงไอ้เหี้ยเอ้ย เปลี่ยนกระสุนก่อน เดี๋ยวรอบอสมันลงมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย กดโกนไหม เอาระเบิดไปฟึบแล้วก็ยิงต่อครับผม เอาให้ตายไปเลย โอ้โหบอสแม่งกวนส้นตีนเว้ยเวลาใกล้จะตายมันชอบแบบ มันชอบบินขึ้นไปข้างบนเว้ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะบินขึ้นไปทำไม ลงมา แรงจัด โอ้โหแน่นอนน้อง แรงอยู่แล้ว นี่แหละจะได้จบง่ายๆครับ โอ้โหบอส เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแม่งกวนส้นตีนเว้ยมันชอบลอยขึ้นไป เวลาใกล้ตายแม่งชอบลอยขึ้นไป ไม่ก็ไอ้พวกตัวแดงเนี้ยไอ้เหี้ยปาระเบิดไปแล้วก็ยิงแม่งเลยครับ โอ้โหไม่ทันว่ะเพื่อนได้ เป็นไง เป็นไงครับ skin ปืน Zhenguan ตัวใหม่ล่าสุดเป็นไงแรงป่ะ ถ้าแรงก็ช่วยบวก1มาแล้วกันนะครับ นี่ ใส่คู่กับชุดเซตด้วยนะครับ ชุดเซตโปรโมชั่นนี่ เป็นปีกคุมนะครับ ไม่รู้ว่า bug damage หรือเปล่านะ เห็นเป็นว่าคุมก็เห็น bug อย่างเดียวเลย แล้วก็ชุดเซตมาสไตล์แบบ หวยจีนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ